มั่นคง มาฟังรุ่นต่อไปนะครับที่น่าจะเป็นรุ่นหลัง แต่ว่าจริงๆเริ่มต้นก็น่าจะไม่ไม่ไม่ห่างกันมากครับ เชิญพี่กัญญาต่อเลยครับ ได้ได้พูดถึงเส้นทางของตัวเอง ทราบว่าท่านเองก็เป็นสาวโรงงานมาก่อนนะเชิญเชิญเล่าให้แขกผู้มีเกียรติได้รับทราบนิดหนึ่งครับในเส้นทางเดินของพี่กัญญาครับ
ค่ะกราบเรียนหัวหน้าส่วนเรียนท่าน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านธงชัยค่ะ และก็ท่านอาจารย์ปลวก ค่ะดิฉันนางกัญญาอ่อนศรีค่ะที่ปรึกษาด้านการตลาดของสหกรณ์เกษตรอินทรีย์ทัพไทยจำกัดนะคะ ค่ะก็ คิดว่าในส่วนของการที่ ยุคเริ่มต้นในการที่เราจะทำเกษตรอินทรีย์ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเป็นเรื่องที่ยากค่ะเพราะว่าดิฉันก็คือเคยเป็นเคยผ่านเป็นสาวโรงงานมาประมาณสัก สี่ห้าปีที่เราเคยอยู่ทำงานในกรุงเทพอะค่ะแล้วก็ ด้วยการที่เรามีความรู้จบแค่ป สี่ ค่ะในยุคสมัย หลายปีมาแล้วก็คือประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็คือ พอเราความรู้น้อยปุ๊บนี่ก็คือเวลาเราเข้าโรงงานเนี่ยก็คือมันจะมีการเอารัดเอาเปรียบ เพราะว่าช่วงพอเราทำงานประมาณ สี่ห้า ปีช่วงหลังมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มจำกัดวุฒิว่าต้องเป็นม สาม หรือว่าม หก คราวนี้เราซึ่งจบป สี่ เนี่ยเขาก็จะย้ายเราไปอยู่แผนกหนักๆขึ้น ในขณะที่ค่าแรงเท่าเดิมแต่ว่าการทำงานก็คือหนักกว่าเก่าเพราะว่าเราความรู้แค่ป สี่ ค่ะ คราวนี้พอหลังจากที่ ได้กลับบ้านก็คือทางคุณพ่อเองก็บอกว่า ทำไมเราถึงไม่กลับมาอยู่บ้านเพราะว่าถ้าทำงานแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นก็น่าจะกลับมาอยู่ชุมชน คราวนี้พอช่วงนั้นก็ทางด้วยด้วยทางคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะดิฉันก็ ช่วยงานคุณพ่อค่ะพอช่วยงานในเรื่องของการอบรมการประชุมอะไรหลายอย่าง แล้วก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมอะค่ะพอมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสี่ห้าวันแล้วก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม คราวนี้พอไปทำงานก็เริ่มที่จะบีบมากยิ่งขึ้นก็คือด้วยการที่เรา ไม่ได้ปรับค่าแรงขึ้นก็คือปรับขึ้นน้อยคราวนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกกลับมาอยู่บ้าน อพอลาออกกลับมาอยู่บ้านก็ช่วยงานคุณพ่อเต็มที่ค่ะแล้วก็
ประมาณปีเท่าไหร่ครับพี่กัญญาที่ผันตัวเองกลับจากเมืองหลวงเข้ามาอยู่บ้านกลับมาบ้านเกิดนะครับ
ประมาณปีสามเก้าค่ะ
สามเก้าโอ้ใกล้เคียงใกล้เคียงกับพี่เกียรติเลยเชิญครับ
ค่ะสามเก้าก็ ค่ะก็ กลับมาแล้วก็ประมาณสักปี สองห้าสี่ศูนย์ก็คือเริ่มช่วยทำงานคุณพ่อค่ะด้วยทางมูลนิธิพัฒนาอีสานหรือว่าเน็ตเองก็ เข้าไปอบรมให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะว่าพื้นที่ของบ้านทัพไทยมีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ สองพัน กว่าไร่ด้วยกันคราวนี้ดิฉันก็เนื่องจากก็คือค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบคุยชอบพูดนะคะก็จะเข้ากับส่วนหน่วยงานและก็ทางส่วนของชาวบ้านได้ดีค่ะก็หลังจากที่ช่วยงานเสร็จแล้วเนี่ยทางมูลนิธิพัฒนาอีสานก็เลยบอกว่า เราน่าจะมีการทำเรื่องของ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้เป็นจริงเป็นจังจนท้ายที่สุดดิฉันก็ ช่วยงานคุณพ่อแล้วก็เป็นคณะกรรมการในเรื่องของการดูแลป่าชุมชนด้วยค่ะ คราวนี้หลังจากที่เราทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมเสร็จเนี่ยก็ เริ่มมองเห็นว่าเอ๊ะในขณะที่เราทำเรื่องของสุขภาพทำเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ว่าชุมชนเราสองชุมชนเนี่ยก็คือยังทำเรื่องของการทำเกษตรแบบใช้ปุ๋ยเคมีแบบใช้ยาเต็มที่ ทีนี้ก็เริ่มหันมามองว่า ด้วยดิฉันเป็นคนชอบคิดอะค่ะเพราะว่าเวลาอยู่โรงงานก็โดนเอาเปรียบในเรื่องของค่าจ้างพอมาอยู่ชุมชนก็จะโดนเอาเปรียบในเรื่องของราคาผลผลิตเวลาไปขายข้าวเราก็จะเป็นคนไปขายเองอะค่ะดิฉันก็เป็นคนไปขายเองเสร็จแล้ว ก็เวลาไปซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงเนี่ยทางร้านค้าจะเป็นคนกำหนดราคาว่ากระสอบเท่าไหร่ในขณะที่เราไปขายข้าวก็คือเจ้าของโรงสีเป็นคนกำหนดราคาให้ก็มีการเอามาคิดเลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราซึ่งเป็นกลุ่มผู้ผลิตไม่สามารถที่จะกำหนดราคาเองอันนี้ก็พอคิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยดิฉันก็เลยไปปรึกษาในส่วนของทางเน็ตซึ่งมูลนิธิพัฒนาอีสานเองก็ ให้องค์ความรู้ว่าเราน่าจะมีการรวมกลุ่มทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ เราจะได้มีทางออกค่ะดิฉันก็เริ่มต้นในการทำเกษตรอินทรีย์ปีสองห้าสี่หนึ่งอะค่ะ ทีนี้เริ่มต้นในปีสองห้าสี่หนึ่งก็ปรากฏว่าปีแรกที่ทำจากการที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยได้ข้าวประมาณสามร้อยกิโลต่อไร่ แต่ว่าในปีสองห้าสี่หนึ่งก็คือปรับลดจากสามร้อยกิโลต่อไร่มาเหลือสองร้อยอะค่ะ
ครับเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวคงจะได้ได้เล่าต่อว่าหลังจากตัดสินใจแล้วเห็นปัญหาอุปสรรคอะไรในเส้นทางการเดินกว่าจะมาถึงวันนี้ในในส่วนของพี่กัญญานี่จะเห็นว่า ก็ผ่านชีวิตมาลำบากจากสาวโรงงานเห็นการเอารัดเอาเปรียบแล้วกลับมาในท้องถิ่นก็ยังเห็นการเอารัดเปรียบในระบบการเกษตรแบบเดิมจึงคิดจะหาแนวทางว่าเอ๊ะถ้าระบบหนึ่งที่มันสามารถกำหนดราคาสินค้าตัวเองได้กำหนดปัจจัยการผลิตได้ที่ต้องไม่ต้องซื้อจากคนอื่นได้เนี่ยอันนี้คือผมคิดว่าเป็นเป็นความคิดของแกนนำหรือผู้นำของท้องที่ที่พยายามที่จะหาทางรอดในการดำเนินวิถีชีวิตครับครับพี่กัญญานิดหนึ่งครับว่าได้วางแผนชีวิตยังไงเห็นบอกว่าโอ้ปีแรกก็หนักหนาสากันเหมือนกันแล้วมาจนสุดท้ายได้พัฒนาการจนสามารถพากลุ่มไม่ได้พาตัวเองรอดนะครับพี่กัญญาเนี่ยพากลุ่มกี่ร้อยกี่ร้อยคนเดี๋ยวพี่กัญญาจะได้เล่าชีวิตหลังจากนั้นแล้ววางแผนยังไงแล้วเดินเคลื่อนงานตัวเองในจนมาถึงปัจจุบันเชิญครับ
ค่ะก็ คิดว่าในส่วนของเวลาพวกเราก็คือจำกัดนะคนละแปดนาทีหลังครึ่งหลังเนี่ยค่ะก็ คิดว่าในส่วนของดิฉันเองก็คือพอหลังจากที่เริ่มทำงานกลุ่มก็คือช่วงแรกนะสิบห้าครอบครัวเนาะแต่ว่าณปัจจุบันก็คือ เรามีการจัดตั้งสหกรณ์ในหมู่บ้านและก็จะมีสมาชิกร่วมเครือข่ายนะสามร้อยกว่าคนด้วยกันนะคะแล้วก็มี พื้นที่การผลิตอยู่ประมาณ หกพัน กว่าไร่ แล้วก็จะแบ่งเป็นมาตรฐานสามมาตรฐานก็คือในส่วนทั้งมาตรฐานต่างประเทศแล้วก็มาตรฐานภายในประเทศด้วยกันนะคะ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราไม่ได้มองแค่เรื่องของครอบครัวแต่ว่าดิฉันก็คงจะเป็น ความเป็นผู้นำด้วยสายเลือดนะคะเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ เล็กๆจนจนแกเกษียณเนาะดิฉันก็ปีนี้ก็ปีที่แปดอะค่ะเป็นผู้นำชุมชน
ก็เป็นผู้ใหญ่ต่อด้วย
ค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อจากคุณพ่อด้วยนะคะ
ครับครับผม
ก็ก็ยอมรับค่ะว่าด้วยสายเลือดของความเป็นผู้นำก็ทำให้เราเองมองว่า สิ่งที่เราต้องมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อชุมชนเนี่ยก็เป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องมีพัฒนาการในการทำงานนะคะเพราะว่า ด้วยภาระหน้าที่ที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องมองในส่วนส่วนหนึ่งก็คือครอบครัวส่วนที่สองก็คือชุมชน และสิ่งที่ดิฉันทำงานชุมชนก็ต้องส่วนหนึ่งก็คือขอบคุณนะในในส่วนของท่านนายกธงชัยที่สมัยท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราก็จะมีการทำงานร่วมกับท่านตลอดนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าการทำงาน สามส่วนของพวกเราที่เป็นภาคเกษตรกรเป็นเรื่องที่มันจะต้องใส่ใจในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าเกษตรกรหรือว่าความเป็นผู้นำของเราเนี่ยถ้าเราไม่มีความร่วมมือสามส่วนเราจะทำให้สำเร็จไม่ได้อย่างน้อยก็คือหนึ่งเราต้องมีภาคีเครือข่ายความเป็นชุมชนความเป็นเกษตรกรที่รวมกลุ่มรวมตัวกันเป็นสหกรณ์เนาะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของภาคีเครือข่ายองค์กรเอกชนซึ่ง เอ็น จี โอ เองเนี่ยดิฉันก็ไม่ลืมบุญคุณค่ะเนาะที่ทำให้เราเติบโตแล้วก็สามารถที่จะยืนอยู่แล้วก็มีการตัดสินใจในการทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนที่สามจะเป็นในส่วนของภาคีเครือข่ายภาครัฐซึ่งภาครัฐเองก็คือจะมีนโยบายมีงานหลักที่ทำให้พวกเราสามารถที่จะพึ่งตรงนี้ได้ ก็จะเห็นชัดเจนว่าสหกรณ์ทัพไทยก็คือ ในส่วนของยุทธศาสตร์จังหวัดนะที่มีงบประมาณจากส่วนของท่านผู้ว่าที่สนับสนุนงบประมาณไปประมาณสิบกว่าล้านในการที่เราได้เครื่องจักรหลายเรื่องที่ทำให้เราสามารถที่ทำเป็นในเรื่องของระบบสหกรณ์ที่ผ่านทั้ง จี เอ็ม พี โรงงาน จี เอ็ม พี การผลิตและก็ในส่วนมาตรฐานต่างๆด้วย ก็จะเห็นว่าการทำงานของเราเนี่ยก็คือดิฉันก็ มองสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือณตอนนี้ก็จะเห็นว่าภาคการผลิตของเราก็คือสามารถที่ทำเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมการใส่ใจเรื่องสุขภาพและก็การดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตกลุ่มผู้บริโภคเป็นหลักด้วยนะคะ ก็ช่วงเมื่อเดือนที่แล้วก็ไปประชุมร่วมกับส่วนของทางเครือข่ายโรงแรมแล้วก็ผู้ประกอบการที่มาจากต่างประเทศก็จะเห็นว่า สามปีข้างหน้าเนี่ยพวกเราอาจจะต้องมองเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เราอาจจะต้องมองเหมือนกันว่าสามปีสามปีข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเตรียมการในเรื่องของการที่เราจะรับในเรื่องของกลุ่มผู้ประกอบการอย่างไรบ้างซึ่งของสหกรณ์ทัพไทยเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็คือทำเรื่องของการตลาดที่เราส่งโรงแรมประมาณเกือบยี่สิบโรงแรมเนาะที่กรุงเทพ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะมีในเรื่องของอาการที่เราสัมพันธ์ณปัจจุบันกับภาคีเครือข่ายเพราะว่าสามปีข้างหน้าก็คือดิฉันไปประชุมร่วมกับผู้ประกอบการมาเนี่ยก็คือหนึ่งเราจะต้องเตรียมชุมชนอย่างไรที่พร้อมจะรับในส่วนของ กลุ่มนักธุรกิจผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาจะเข้าสู่โรงแรมประมาณสองหรือสามคืนนอกนั้นเนี่ยเขาจะปล่อยมาสู่ชุมชนที่มีความมั่นคงและก็มีความปลอดภัยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ในเรื่องของภาคการผลิตจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรดิฉันภูมิใจเนาะอย่างน้อยก็คือจะมีน้องๆสองคนที่ มีในเรื่องของแนวคิดนวัตกรรมการทำงานเด็กรุ่นใหม่เนาะเพราะถือว่าเราในรุ่นบุกเบิกก็คือนวัตกรรมด้านการผลิต และก็ในเรื่องของภาคธุรกิจเราไม่เก่ง แต่ว่าเด็กรุ่นหลังก็คือเขาใส่ใจในเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้น เราซึ่งจบป สี่ ก็คืออาจจะทำไม่ทันก้าวไม่ทันในเรื่องของอายุณปัจจุบัน แต่ด้วยการที่ดิฉันเองเคยมีประสบการณ์เนาะในเรื่องของภาคีเครือข่ายในส่วนของไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์ผู้ส่งออก ซึ่งเราทำงานร่วมกันกับเขาก็ทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าสามปีข้างหน้าก็คือเขาจะทานอย่างไรที่จะเป็นยาเพื่อสุขภาพ เขามองเลยว่าการกินเพื่อสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ มันเป็นสืบเนื่องจากเรื่องของสถานการณ์โควิดเนาะไม่แน่ใจว่าณตอนนี้อาจจะมีทางคุณหมอมาด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าคงจะต้องฝากเหมือนกันว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็คือคนที่ทำงานอยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดคือคุณหมอ และสิ่งที่ คุณหมอกับส่วนของภาคประชาชนเองเนี่ยจะต้องเชื่อมสัมพันธ์กันทำอย่างไรที่ในส่วนของกลุ่มคนที่เป็นชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยคือส่วนหนึ่งก็คือทางทางรพสตเองก็คือต้องเข้าไปดูแลในเรื่องของความสะอาดสุขอนามัยการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมหลายเรื่องเนี่ยก็คือต้องเชื่อมประสานกันเนาะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของอบตเองดิฉันก็มีการพูดคุยส่วนอบตเหมือนกันว่าทำอย่างไรที่เราจะไปแขวนข้อมูลของชุมชนของเราเราไม่ได้มองแค่ครอบครัวเนาะแต่ว่าเราจะต้องมองเรื่องชุมชนด้วยว่าชุมชนไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหนที่เขาสามารถที่จะรองรับโฮมสเตย์อย่างน้อยเนี่ยสมมติว่าอาหรับมาหนึ่งรถทัวร์เนี่ยประมาณห้าสิบคนสี่สิบคนเนี่ยจะไปลงตรงไหนได้บ้างอันนี้ดิฉันก็ไปประชุมแล้วก็เตรียมความพร้อมกับผู้ประกอบการร้านอาหารกับโรงแรมมาเนี่ยค่ะก็คือเราคงจะต้องรีบทำงานเรื่องนี้ดิฉันถือว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ไปประชุมร่วมกันและเราต้องเตรียมการว่าสุรินทร์เนี่ยซึ่งเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์แนวหน้าของประเทศเนี่ยจะเตรียมความพร้อมตรงนี้ได้อย่างไรแล้วสิ่งที่เราจะเตรียมความพร้อมได้จะอาศัยเรื่องของภาคเกษตรอย่างเดียวไม่ได้แต่ภาคประชาชนแล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนก็คือต้องหันมามองแล้วก็ทำงานบูรณาการร่วมกันอันนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันเองก็คาดหวังอย่างน้อยก็คือน่าเสียดายที่ท่านผู้ว่าคนนี้ท่านไปไวเนาะ ท่านอยู่กับเราได้ไม่ไม่เท่าไหร่ท่านก็คือ ต้องต้องย้ายไปที่อื่นก็เป็นเรื่องของระบบราชการเนาะแต่ว่า อย่างน้อยคือเราคนสุรินทร์เนี่ยอย่างน้อยก็คือเราจะต้องอยู่เพื่อสุรินทร์ให้ได้และทำอย่างไรที่สุรินทร์เราเนี่ยจะทำเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์แล้วก็รองรับในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรตรงนี้ให้ได้เพราะเราถือว่าเป็นเมืองแนวหน้าเกษตรอินทรีย์เนาะถ้าเกิดว่าท่านธงชัยเนี่ยให้ความร่วมมือตรงนี้ด้วยเนี่ยก็ดีนะคะท่านเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันจะเป็นการผลักดันการทำงานเพราะดิฉันก็เมื่อวานก็คุยเวทีแลกเปลี่ยนอาหารปลอดภัยกับทางสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ คุยภาพรวมว่าถ้าเราสามารถจัดการเรื่องชุมชนต้นแบบทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่าดิฉันไปคุยเสมอว่านางกัญญาอ่อนศรีคนนี้คือคุยในนามจังหวัดสุรินทร์ทำอย่างไรที่เราจะใส่ใจในเรื่องของการผลิตทำอย่างไรอย่างไรที่เราจะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของผู้บริโภคทำอย่างไรเราจะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องอาศัยเรื่องของแนวคิดอุดมการณ์ในการทำงานเนาะเพราะว่าการทำงานณปัจจุบันมันจะต้องมองค่ะมองว่าคนเราที่ ผ่านโควิดมาได้เนี่ยเป็นความเข้มแข็งเหมือนน้องๆสองคนเนี่ย โควิดมันสร้างคนให้ให้ก่อเกิดงานพัฒนามันสร้างคนให้รู้จักคิดนะคะเพราะอย่างน้อยถ้าไม่มีผลกระทบเรื่องพวกนี้เราคงไม่มีใครมายืนคิดแล้วก็ถอยหลังออกมาว่าเอ๊ะทำอย่างไรคนรุ่นใหม่เนี่ยจะหันกลับมาทำเรื่องเกษตรอินทรีย์มากยิ่งขึ้นทำอย่างไรที่ความเป็นผู้นำแต่ละชุมชนหันมามองคนในชุมชนเพื่อที่จะใส่ใจในระบบการผลิตแล้วก็ทำให้อาหารปลอดภัยเพราะว่าสามปีข้างหน้าก็คือคนที่เป็นชนชั้นกลางเนี่ยเขาจะเลือกซื้ออาหารที่ปลอดภัยทำอย่างไรที่เขาจะมีเรื่องของกินอาหารแล้วก็คือสามารถที่จะมีภูมิต้านทานโรคโควิดได้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะดิฉันเพิ่งไปประชุมมาแล้วก็ผู้ประกอบการต่างประเทศเองเขาบอกเลยว่าต่อไปเขาจะไม่เข้าพักโรงแรมนะแต่เขาสนใจที่จะเข้าพักหมู่บ้านชุมชนที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์
ครับ
อันนี้คงจะต้องฝากประเด็นคนนี้ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องของ อำเภอจอมพระด้วยนะคะ ค่ะก็คงประมาณนี้ก่อนค่ะ
พี่พี่กัญญามองมองไปอนาคตแล้วแต่จริงๆสิ่งที่เวทีอยากทราบพี่กัญญาว่าพี่กัญญาบริหารจัดการกลุ่มยังไงถึงก้าวไปสู่ความเข้มแข็งนะครับเห็นเส้นทางที่เล่าเห็นเราจะเห็นว่าพี่กัญญาได้พูดถึงเรื่องการสร้างตลาดสร้างกลไกซึ่งอันนี้แหละเป็นเป็นตัวหนึ่งที่อยากให้พี่กัญญาสรุปสั้นๆสักนิดว่าถ้าจะเดินเส้นทางเนี้ยหัวใจสำคัญก็คือการที่เราจะต้องทำให้ครบวงจรนะครับตั้งแต่การผลิตจนถึงเชื่อมถึงการตลาดเชิญครับผม
ค่ะก็ หลายเรื่องน่าทำกันหลายเรื่องค่ะทำตั้งแต่ประธานตลาดนัดสีเขียวเมืองสุรินทร์นะคะ ค่ะที่ควบคู่กับท่านนายกธงชัยค่ะเพราะว่าเราก็จะเป็นคนผลักดันจนได้ขายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอันนี้ก็ต้องไม่ลืมบุญคุณท่านนะคะเพราะว่าเราเองก็ยอมรับว่าเราใช้สถานที่ราชการในการทำงานตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าอย่างน้อยก็คือถ้าเรามองว่าในเรื่องของการพึ่งตนเองตรงนี้ก็คือหนึ่งอ่ะเราจะต้องมองให้ออกว่าสิ่งที่เราผลิตอ่ะเหมือนน้องบอกว่าเราผลิตอันนี้เรามีตลาดนะเราปลูกอันนี้เราขายได้ แต่สิ่งที่พวกเราทำก็คือณปัจจุบันดิฉันก็คือทำงานค่อนข้างที่จะรวมกลุ่มแบบเกษตรกรเยอะเพราะว่าที่เราทำงานอยู่ด้วยณปัจจุบันมันทั้งหมดก็คือสิบห้าหมู่บ้านแปดตำบลนะคะที่เราทำงานอยู่ด้วยเนี่ยก็คือสิบห้าหมู่บ้านแปดตำบลทีนี้ด้วยคนที่หลักร้อยขึ้นเนาะสามร้อยกว่าคนเนี่ยมันทำให้เราบริหารจัดการก็คือมันต้องมาแยกคนว่า ทำอย่างไรที่เกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็คือไม่ทำเชิงเดี่ยว เราก็จะมีในส่วนของแบบอย่างก็คือเป็นบุคคลต้นแบบเหมือนกัน เราก็จะมีบุคคลต้นแบบที่มีการอบรมก็คือเกษตรกรที่สมัครมาเป็นสมาชิกสหกรณ์ทัพไทยเนี่ยเราก็จะพาไปดูบุคคลต้นแบบของเราว่า คนนี้เขามีรายได้จากการขายผลผลิตก็คือเสาหนึ่งไม่ต่ำกว่า แปดพัน ถึง หมื่นหนึ่งพัน ต่อเสาซึ่งในแปลงนี้เขาทำอะไรบ้างเขามีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์มีการทำอะไรทุกอย่างที่อยู่ในแปลงของเขา คือปลูกทุกอย่างที่กินได้แล้วก็ถ้าเหลือจากการบริโภคการกินคือเขาก็เอามาขายและเขาสามารถกำหนดได้เลยว่าเสานี้เขาจะเอากี่บาท ถ้าเขาบอกว่าเสานี้จะเอา แปดพัน เขาจะคูณเลยว่าเขาคั่วถั่วคั่วถั่วลิสงคั่วทรายเนี่ย สองร้อยถุงเขาก็ได้แล้ว สองพัน เขาย่างเกลือเนี่ยย่างเกลือไก่เนาะ ยี่สิบตัวเนี่ยก็คือตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะยี่สิบตัวก็ได้แล้ว สามพัน เขาจะกำหนดได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่เกษตรกรถึงแม้ว่าไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่แต่เขาสามารถที่จะมองตัวเองออกเลยว่าในสิ่งที่เขาปลูกในสิ่งที่เขาเลี้ยงในสิ่งที่เขาทำเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่เชิงเดียวนั้นมันจะต้องว่าด้วยเรื่องของการจัดการบริบทชุมชนหรือว่าบริบทพื้นที่ของตนเองด้วย
ครับ
ซึ่งบริบทพื้นที่เนี่ยเขาจะแยกส่วนเลยว่าจะมีการเลี้ยงปลานะก็คือจะใช้พื้นที่ประมาณกี่งานเขาจะทำเรื่องปศุสัตว์ก็คือจะใช้พื้นที่เท่าไหร่ในการเลี้ยงปศุสัตว์อันนี้คือการวางแผนชีวิตในการทำเกษตรอินทรีย์เพราะดิฉันเชื่อได้เลยว่า ในส่วนของภาคราชการเองก็พยายามที่จะส่งเสริมและก็ให้เกษตรกรได้เรียนรู้ในเรื่องของการวางแผนชีวิตว่าตัวเองทำเกษตรอินทรีย์ในหนึ่งไร่เนี่ยทำอย่างไรที่ได้หนึ่งแสนในการทำหนึ่งแสนได้นั้นคือต้องมีทั้งเรื่องของภาคการผลิตในเรื่องของภาคการตลาดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีการผลิตอย่างเดียวการตลาดไม่ได้ก็จบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผมครับโอเคครับ
ค่ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าอย่างน้อยเหมือนที่สหกรณ์ทัพไทยปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าต้องการจองข้าวมะลิแดงเนี่ยมาตรฐาน เอ็น โอ พี อี ยู นะอยู่ที่ร้อยตัน
ครับ
ท่านเชื่อไหมคะเราปลูกได้จริงๆหนึ่งก็คือปรับตกมาตรฐานสมาชิกที่เขาไม่ผ่านเนื้อปรับตกด้วยอะไรด้วยเนี่ยเราเหลือข้าวให้กับในส่วนของกลุ่มคู่ค้าเนี่ยแค่หกสิบตันเนาะ
ครับ
แต่เรารับซื้อจากเกษตรกรเนี่ยตันละ สองหมื่นสามพัน อันนี้คือข้าวเปลือกนะ
ครับผม
ปีนี้มีการทำสัญญากับลูกค้าไว้ข้าวไรเบอรี่มาตรฐาน เอ็น โอ พี อี ยู อยู่ที่ตันละ สองหมื่นสี่พัน
ครับ
ถ้าเป็นข้าวมะลิแดงอยู่ที่ตันละ สองหมื่นสามพัน ถ้าถามว่าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่นางกัญญาไปขอขายข้าวกับโรงสีทั่วไปเขาให้กิโลละหกบาทนะคะ แต่มาถึงณปัจจุบันนางกัญญาคนนี้กำหนดราคาขายข้าวเองนะคะ
ครับผม
ค่ะอันนี้
โอเค
นี่เพิ่งไปสงขลามานะคะอาจารย์ค่ะไปสงขลามาสิบวันนะคะเพิ่งไปมาไปเชื่อมโยงการตลาดค่ะ
ครับ ครับ โอ โอเคครับอาจารย์จะฟังเรื่องราวของพี่กัญญานี่พูดพูดได้ทั้งวันแล้วมีเรื่องราวเกร็ดความรู้เยอะมากมายนะครับแต่เสียดายว่าเวลาเราค่อนข้างจำกัดนะครับสุดท้ายผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญที่อยากให้ทุกคนได้ฝากประมาณคนละหนึ่งนาทีนะว่าถ้าฝากหัวใจว่าถ้าจะเดินเป็นเส้นทางนี้ให้รอดเนี่ย จะต้องยึดหลักอะไรหรือจะมีหัวใจอะไรที่จะฝากให้คนที่จะเข้ามาสู่เส้นทางนี้ว่าต้องเดินแบบนี้แหละต้องใช้หลักการนี้แหละที่จะทำให้เกิดประสบความสำเร็จนะครับ เชิญพี่กัญญาต่อครับ
ค่ะก็คงจะต้องฝากสามประเด็นหลักที่ เราได้เข้าสู่กระบวนการตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องให้ความสำคัญนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย สิ่งที่จะต้องฝากอันดับแรกในส่วนหน่วยงานภาคีเครือข่ายก็คือเรื่องของมารวมกันคิดอะค่ะทำอย่างไรเราจะรวมกลุ่มกันร่วมคิดร่วมทำเนาะรวมกันคิดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาร่วมกันผลิต ร่วมกันผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาร่วมกันขายซึ่งสามรวมของเราเนี่ยก็จะทำให้พวกเราซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายเกษตรกรสามารถที่จะมีทางรอดในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์แนวหน้าของจังหวัดสุรินทร์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ผมผมเชื่อว่าวันวันนี้นะครับจากเวทีนี้คงจะสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคนแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าเส้นทาง ที่ทั้งห้าท่านที่ได้ได้เป็นต้นแบบให้เห็นว่าการเดินเลือกบนเส้นทางเกษตรอินทรีย์เป็นไปสู่ความเข้มแข็งยั่งยืนได้ในช่วงโควิดนะครับเราพูดว่าคนที่ทำอินทรีย์ไม่ได้รับความเดือดร้อนเลยประเทศจะปิดไปเท่าไหร่คนเหล่านี้แหละจะเป็นผู้อยู่รอดมันก็เป็นตัวพิสูจน์ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้เราเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วไม่พอยังพาชุมชนพากลุ่มเผื่อแผ่ไปคนรอบข้างอีกนี่คือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมที่สำคัญที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เราคงจะเห็นถึงความก้าวสู่นะครับเกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์ สี่จุดศูนย์ ที่เราเชื่อมั่นว่าวันนี้เราเดินมาถูกทางแล้วแล้วก็เป็นเส้นทางหลักที่จะพาพี่น้องและชุมชนของสุรินทร์อยู่อย่างยั่งยืนนะครับต้องขอบคุณแล้วก็ช่วยตบมือให้วิทยากรทั้งห้าท่านด้วยครับวันนี้ที่มาช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนะครับน้องณัฐกรนะครับนะพี่เกียรติประมูลศรีนะครับพี่กัญญาอ่อนศรีแล้วก็พี่รจนาศรีบรรทาแล้วก็น้องธวัชชัยบุญมีชัยนะครับผมขอถือโอกาสตรงเวลาพอดีครับขอปิดเวลาเวทีของการเสวนาในวันนี้ครับขอบคุณมากครับผม